สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆสมาชิกและก็ท่านที่รับชมคลิปทุกท่านนะครับ พบกันนะครับช่วงนี้ Ton Multimedia ครับ ช่วงนี้จะนำเสนอเกี่ยวกับเทคโนโลยี Multimedia นะครับ วันนี้จะว่ากันด้วยเรื่องของคำบรรยายนะครับ ของ ยูทูป นั่นเองนะครับ เราจะมาดูกันนะครับว่าการตั้งค่าการจัดการนะครับคำบรรยายเนี่ย เราจะทำอะไรได้บ้างนะครับ หลักๆผมก็เข้ามายังความช่วยเหลือของ ยูทูป นะครับเขาก็จะมีคำอธิบายบอก นะครับ ทีนี้ไอ้เจ้าคำบรรยายเนี่ยนะครับก็คือบางท่านอาจจะเรียกว่า Subtitle นะครับที่มันขึ้นตามตามด้านล่างของ แถบ YouTube นะครับเนี่ยอย่างนี้นะครับ ไม่แน่ใจว่าท่านเห็นเมาส์หรือเปล่านะครับที่ผมชี้ ในวิดีโอนะครับ ในวิดีโอของ YouTube นะครับเขาจะมีแถบ คำบรรยายขึ้นมานะครับ เราจะมาจัดการตรงนี้กันนะครับ ว่าเราสามารถเปิดปิดคำบรรยายตรงนี้ได้อย่างไรนะครับ เชื่อว่าหลายท่านอาจจะยังไม่ทราบนะครับ นี่คือช่องที่ผมทำไว้นะครับ แล้วผมก็มีคำบรรยายไว้นะครับ บางครั้งเนี่ยเราเปิดมาดูเนี่ยมันคำบรรยายตรงนี้ไม่ขึ้นนะครับ เนื่องจากเรายังไม่ได้เปิดนะครับ มาดูกันวิธีการเปิดนะครับ เบื้องต้นผมก็เข้ามายังความช่วยเหลือก่อนเนาะมาอธิบายก่อนนะครับ ถ้าเราใช้ พี ซี นะคอมพิวเตอร์นะครับ วิธีการเปิดปิดคำบรรยายนะมันจะมีมันจะมีวิธีบอกก็คือไปที่วิดีโอ นะครับ หากไม่มีก็เลือกไอคอนที่มันเป็น ซี ซี ครับ แล้วก็ติ๊กที่ ซี ซี นะครับ แล้วก็เลือกแตะ นะครับ เปิดหรือปิด นี่คือกรณีของ คอมพิวเตอร์ พี ซี นะครับ จากนั้นนะครับมาดูของ Android นะครับ มือถือ Android นะครับ ก็วิธีการนะครับก็ ไปที่ วิดีโอนะครับ แตะที่เครื่องหมายจุดจุดจุดเห็นไหมครับ จุดจุดจุดแล้วก็แตะ ซี ซี เปิดคำอธิบายวิดีโอ หรือเราก็หาคำว่าคำอธิบายนะครับ แล้วก็แตะ นะครับ เลือกเลือกภาษาเลือกอะไรนะครับ นี่คือวิธีการเปิด ส่วนถ้าเป็น iPhone iPad นะครับ มาดูกันว่าเปิดยังไงนะครับ นี่คือวิธีการเปิดก็เหมือนกันครับ แตะที่รูปไข่ปลาสาม สามจุดตรงนี้นะครับ ทุกท่านเห็นภาพมาดูกันนะครับ ว่าอยู่ตรงไหน จุดไข่ปลา อยู่ตรงนี้นะครับ เวลาเราแตะที่วิดีโอนะครับ มันก็จะมีจุดไข่ปลาขึ้นมานะครับ พอเราแตะที่จุดไข่ปลาเนี่ย ส่วนใหญ่หลักๆแล้วนะครับ ก็จะมี ตรงนี้นะครับ หน้านี้ขึ้นมานะครับ เราสังเกตดูที่แถบเขียนว่าคำอธิบายภาพครับ ให้เรากด ตรงนี้นะครับแถวที่สามตรงนี้นะครับคำอธิบายภาพ บางท่านอาจจะเขียนว่าปิด ปิดการแสดงนะครับเราก็ต้องแตะเข้าไปแล้วก็เลือกภาษานะครับถ้าเขามีถ้าเขาทำไว้มันก็จะขึ้นนะครับแต่ถ้าไม่มีแสดงว่าเขาไม่ได้ทำคลิป ซับไตเติลไว้นะครับหรือคำบรรยายไว้ ก็ไม่เป็นไรนะครับพยายามหาดูคลิป นะครับที่มันทำไว้แล้วก็เลือกนะครับ ซึ่งเชื่อว่าบางท่านเนี่ย ไม่ชอบฟังเสียงใช่ไหมครับชอบอ่านคำบรรยายมากกว่านะครับดูภาพไปนะครับฟังคำบรรยายไปนะครับปิดเสียงไว้อย่างนี้นะครับ เราก็ช่วยให้มีประโยชน์ตรงนี้ได้นะครับเราก็ไม่ต้อง เวลานั่งที่ประชุมหรือนั่งในรถอย่างนี้ครับเราก็สามารถดูได้นะครับโดยที่ไม่รบกวนคนอื่นนะครับ ทีนี้ผมเสริมเพิ่มเติมให้อีกนิดนึงนะครับไหนๆก็เข้ามาหน้านี้แล้ว วิธีการประหยัดอินเทอร์เน็ตนะครับเชื่อว่าหลายท่านก็อาจยังไม่ทราบ ดูที่คุณภาพครับ บางบางบางครั้งเนี่ยเราตั้งไว้ สี่ร้อยแปดสิบ พี นะครับเป็น default ใช่ไหม นะครับ ไอ้ตรงนี้มันจะกินนะครับกิน bandwidth กิน Data นะครับแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตของท่านในมือถือนะบางท่านใช้แพ็กเกจอินเทอร์เน็ตผ่านมือถือนะครับโอ้โหเปิดชัดแจ๋วเลยนะครับคุณภาพบางที เจ็ดสองศูนย์ พี อย่างนี้นะครับแป๊บเดียวอินเทอร์เน็ตแพ็กเกจเราจะหมดนะครับ วิธีการก็คือว่าให้เราติ๊กตรงนี้นะครับแถบคุณภาพตรงนี้นะครับเลือกได้นะว่าเราจะเอาคุณภาพขนาดไหนนะครับ นี่เห็นไหมครับมันมีให้เลือก นะครับปกติ สี่แปดศูนย์ พี นี่ก็ชัด แจ๋วนะครับบางท่านอาจจะแบบว่าเออเบลอนิดเบลอหน่อยไม่เป็นไรแต่มันจะประหยัดเน็ตลงไปได้เกือบสี่เท่านะครับ ส่วนใหญ่ผมจะเลือกนะครับดูผ่านมือถือเนี่ยผมจะใช้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ พี นะครับ ติ๊กที่รูปไข่ปลาเหมือนเดิมนะแล้วก็มาเลือกที่คุณภาพตรงนี้นะครับ ติ๊กคุณภาพแล้วก็จะมาสู่เมนูย่อยแล้วก็เลือกที่ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ พี ครับ วิธีนี้จะประหยัดอินเทอร์เน็ตในมือถือนะครับแพ็กเกจเน็ตได้แต่ถ้าท่านใช้ Wi-Fi อยู่แล้วก็ไม่ต้องนะครับจัดเต็มตลอดเลยนะครับเพราะ Wi-Fi มันจะมันจะแรงอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าท่านใช้แพ็กเกจอินเทอร์เน็ต นะครับผ่านเครือข่ายโทรศัพท์มือถือนะท่านก็ต้องเลือกนะครับ ชุดที่มันประหยัดที่สุดก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ นะครับยิ่งตัวเลขมากยิ่งชัดนะครับวิดีโอจะยิ่งชัดแต่ก็แลกด้วย แพ็กเกจ Data ที่สิ้นเปลืองนะครับบางท่านอาจจะมีแพ็กเกจโปรสิบจิกอย่างนี้ยี่สิบจิกอย่างนี้ครับ ถ้าท่านดูวิดีโอ YouTube เนี่ยสี่ร้อยแปดสิบ หรือ เจ็ดร้อยยี่สิบ หรือ หนึ่งพันแปดร้อย เนี่ยแป๊บเดียวหมดนะครับแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตท่าน แต่ถ้าท่านใช้ หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เนี่ยครับท่านดูได้เป็นเดือนเลยนะครับแพ็กเกจท่านอาจจะยังไม่หมดนะครับ นี่คือเสริมนะครับเป็นเทคนิคเสริมวิธีการดูประหยัดอินเทอร์เน็ตนะครับเลือกคุณภาพตรงนี้ได้นะครับ มันจะเป็นคุณภาพของวิดีโอนะครับยิ่งยิ่งมากยิ่งชัดยิ่งน้อยยิ่งอาจจะมีเบลอบ้างนะครับ ทีนี้กลับมาว่ากันด้วยเรื่องของคำอธิบายใช่ไหมครับเมื่อกี้เราก็เลือก ตรงนี้นะครับแล้วก็ พอเลือกเสร็จปุ๊บ ทีนี้มันก็จะขึ้น วิดีโอให้เรานะครับมาดูตรงนี้นะครับอย่างเนี้ยประมาณนี้นะครับ โอเคครับ นี่คือวิธีการเปิด ปิดนะครับ คำอธิบาย ครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับ ผมจะมาสอนวิธีการสร้างคำอธิบาย นะครับ วิธีการเพิ่มคำอธิบายนะครับ ของเราเนี่ยลงไปใน YouTube นะครับ เราจะเพิ่มได้ยังไง นะครับ เดี๋ยวเรามา พบกันคลิปหน้านะครับ ถ้าท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็รบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ และเดี๋ยวผมจะมีเวอร์ชันสองเวอร์ชันสามออกมานะครับ จะเป็นความรู้ด้านเทคโนโลยี Multimedia นะครับ หลากหลายนะครับ ผมก็จะมาลงในช่องนี้ นะครับ เพื่อท่านจะได้ไม่พลาดนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวเรามาต่อคลิปสองเรื่องการเพิ่มคำบรรยายนะครับ ลงคลิปวิดีโอของเรา นะครับ ซึ่งมันจะมีประโยชน์มากนะครับ เพราะว่าคนส่วนใหญ่ นะครับ เช่น คนส่วนใหญ่จะเปิดแบบไม่ไม่เปิดเสียงนะ ชอบดูคำอธิบายนะครับ ดูภาพประกอบอย่างเนี้ยก็จะเข้าใจง่ายๆนะครับ หรือ กลุ่มที่เขา หูอาจจะไม่ค่อยได้ยินนะครับ ซึ่งซึ่งงานวิจัยเนี่ยมีเยอะมากครับ ที่ หูไม่ค่อยได้ยิน หรือมีความผิดปกติทางด้านหูนะ คนกลุ่มนี้นะครับ เขาต้องการวิดีโอที่มีคำอธิบายนะครับ เราก็จะได้ฐานผู้ชมเยอะมากขึ้นเข้าไปอีกนะครับ คนก็ติดตามคลิปเรามากขึ้นเข้าไปอีก นะครับ ตอนนี้ผมพยายามที่จะใส่คำอธิบายในทุกๆคลิปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันคลิปต่อไปแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตามและคอมเมนต์ทักทายกันนะครับ สวัสดีครับ